สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับบ่าวเตี้ยนะครับเดี๋ยวกล่องประคองชีวิตคือเอาครับ ออกไม้มือแล้วครับพี่น้อง เอา ก็ชมเบิ่งครับว่าสิมานบ่มันนะครับบรรยากาศ นะครับทีมงานก็จอดรถไว้ข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวรอติดตามไปครับผม ลุยๆน้ำกันครับ นะครับ ไปบรรยากาศมื้อนี้ก็ ทางอาสามารถนะครับ มาลุยทางอาสามารถครับมื้อนี้ เบิ่งว่าสิได้ใส่บ่วงจากหลังครับมื้อนี้ เอา ติดตามกันไปครับพี่น้อง กลับมาแล้วครับผมพี่น้อง
อย่าว่า
เกือบตายน้ำ
เกือบตายน้ำดิ
โอ้ ครับ
เสียบครับผม
ติดตามไปครับ โอ้แก้มเมื่อย ร้อยครับแต้มแรกครับ ขอนู้นครับ โอ้ยลืมเอาไฟติดกล่องมาครับนี่ครับหนูเบาครับมาใหญ่เป็นไหนครับเอาติดตามกันต่อไปครับแต้มแรกครับ ครับผม รอบแรกก็ยามจุดที่เบิดแล้วครับพี่น้อง รอบแรกในหนูตัวหนึ่งครับ <laughs> เอาพอเดี๋ยวไปขวกินเลี้ยงครับผม รอบแรกรอบแรก เฮ็ดหยังครับ
โพนมันครับโพนมันทิมก็เสียดาย้
โอ ย่างพูด
ทิมก็เสียดายพี่น้องเลย
แกงหนู
ใส่เมียนมันที่เขาดู
มาครับผมกินข้าวน้ำกันครับ บรรยากาศกับทีมงานนะครับพอได้กินข้าวเลี้ยงครับผม ใช่ใช่ ทำ ขั้วหนู
ตับมันตับมันนี่สิ ตับมันไหม
อาหารแลง บ่ได้
มาครับผมมาครับ
จั่งใดเนาะ
เสียลงมันครับพี่น้อง
กินข้าวกับทีมงานนะครับผมพอได้ขัว พอได้ขัวกินแรงอยู่นะครับ ฝากพี่พี เอฟ ซี ติดตามเด้อนะครับ
เฝ้าเบื่อเฝ้านายกันนะครับผม
พี่เชฟจัดการให้กินมื้อนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ ก็คอมเมนต์ มาเด้อ สรุปผลงานตอนเช้าครับพี่น้องเออ อยู่ได้สองสาม กูจูดกูจูด ผมได้ตัวเดียวนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ยังไม่เศร้าบ่ได้ยังบ่ได้เฮ็ดกินแรงครับน้องเหลืองก็ พอมีตัว เอาฝากติดตามทีมงานไปในเด้อนะครับมื้อนี้ก็พอได้กินอยู่นะครับผม